ในปฏิทิน วันที่ 25 มักจะเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง เป็นค่ำคืนที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุข แต่ในโลกของเรื่องเล่า ค่ำคืนที่ 25 คือค่ำคืนที่เงียบสงัดที่สุด เพราะบางสิ่งกำลังรอฟัง ยินดีต้อนรับสู่ ย่ำค่ำย่ำขวัญ EP 25 ในค่ำคืนที่ 25 ที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่สำหรับเรื่องแรก มันกลับเป็นค่ำคืนที่เงียบสงัด และเต็มไปด้วยการอำลา เรื่องราวของดิว ชายหนุ่มผู้มีน้ำใจ ที่อาสาขับรถกับเรื่อง ผู้โดยสารคนสุดท้าย
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณดิว คุณดิวเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่ผมเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน แต่ยังไม่ทันได้พัก ป้าพรเพื่อนบ้านที่สนิทกัน ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาเคาะประตูบ้านผม ดิว ช่วยป้าหน่อยได้ไหมลูก ท่านพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรน ช่วยขับรถไปส่งลุงสมให้ป้าที แกอาการไม่ค่อยดีเลย ลุงสมคือสามีของป้าพร แกป่วยเป็นโรคหัวใจมานาน และช่วงหลังๆมานี้ อาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ แกอยากจะไปหาน้องออม หลานสาวคนเดียวของแกน่ะลูก ป้าพรเล่าต่อทางน้ำตา แกบ่นว่าคิดถึงหลาน อยากจะไปเจอหน้าเป็นครั้งสุดท้าย เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่ ผมมองนาฬิกา ตอนนั้นมันเกือบจะ5 ทุ่มแล้ว การขับรถไปสระแก้วต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่เมื่อผมเห็นแววตาที่อ้อนวอนของป้าพร ผมก็ใจอ่อน ได้ครับป้า เดี๋ยวผมไปส่งให้ ผมเดินไปช่วยป้าพรพยุงลุงสมออกมาจากบ้าน ท่านดูอิดโรยมาก ใบหน้าซีด และหายใจเหนื่อยหอบ แต่ในแววตาของท่านกลับมีความมุ่งมั่น ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ลุงสมพูดกับผมด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ผมค่อยๆประคองท่านขึ้นรถของผม จัดเบาะให้ท่านเอนนอนได้อย่างสบาย ป้าพรยืนโบกมือส่งเราด้วยความเป็นห่วง ในช่วงแรกของการเดินทาง ผมชวนลุงสมคุย เพื่อไม่ให้ท่านเหงา อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วครับลุง อดทนหน่อยนะครับ ลุงสมยิ้มอย่างอ่อนแรง ลุงไหว เพื่อน้องออม ลุงไหวเสมอ แล้วท่านก็เริ่มเล่าเรื่องหลานสาวให้ผมฟัง ท่านเล่าว่าน้องออมเป็นเด็กน่ารัก ฉลาด และเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของท่าน ท่านหยิบเอารูปถ่ายในกระเป๋าสตางค์เก่าๆออกมาให้ผมดู เป็นรูปของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังยิ้มอย่างสดใส ลุงมีของขวัญจะไปให้เขาด้วยนะ ท่านพูดพลางลูบไปที่กระเป๋าเสื้อของท่าน ซึ่งผมสังเกตเห็นว่ามีกล่องเล็กๆซ่อนอยู่ข้างใน เป็นกล่องดนตรีเล็กๆ เพลงที่เขาชอบฟังตอนเด็กๆ บทสนทนาของเราเป็นไปด้วยความอบอุ่น และความรักที่ปู่คนหนึ่งมีต่อหลาน ซึ่งทำให้ผมรู้สึกดีใจที่ได้มาช่วยในครั้งนี้ จนกระทั่งรถวิ่งมาได้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆ ผมก็เริ่มรู้สึกปวดท้องหนักขึ้น ลุงครับ เดี๋ยวผมขอแวะปั๊มข้างหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ ผมบอกลุงสม ซึ่งตอนนี้ท่านดูเหมือนกำลังเคลิ้มหลับไปแล้ว ผมเลี้ยวรถเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ที่ดูค่อนข้างใหญ่ แต่ก็เงียบเหงาผิดปกติ เพราะเป็นเวลาดึกมากแล้ว มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากร้านสะดวกซื้อที่เปิดอยู่ร้านเดียว ผมหันไปบอกลุงสม ลุงรอผมในรถแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมา ลุงสมพยักหน้าเล็กน้อย โดยที่ยังคงหลับตา ผมลงจากรถและตรงไปที่ห้องน้ำทันที ผมใช้เวลาในห้องน้ำอยู่หลายนาที เมื่อเดินกลับมาที่รถ ผมก็เห็นลุงสมยังคงนั่งนิ่งอยู่ในท่าเดิม ท่านเอนตัวพิงเบาะและหลับตา ดูเหมือนยังคงหลับสบายอยู่ ผมไม่อยากรบกวน จึงค่อยๆเปิดประตูเข้าไปนั่งที่ฝั่งคนขับอย่างเงียบๆ แล้วก็ขับรถออกจากปั๊ม เพื่อเดินทางต่อไป ผมเปิดเพลงเบาๆคลอไปจับการเดินทาง เพื่อไม่ให้รู้สึกเงียบเหงาเกินไป และปล่อยให้ลุงสมได้พักผ่อน รถของผมวิ่งไปตามถนนที่มืดมิด สองข้างทางเป็นป่ารก มีเพียงแสงไฟหน้ารถเท่านั้นที่ส่องนำทาง บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเครื่องยนต์ของรถผมเอง จู่ๆ ในความเงียบนั้น ผมก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเพลงที่แผ่วเบาดังลอยมา เสียงเพลงนั้นมาจากกล่องดนตรี เพลงที่ลุงสมบอกว่าจะเอาไปให้น้องออม ผมตกใจ ทำไมกล่องดนตรีถึงดังขึ้นมาเองได้ ผมรีบมองไปที่กระจกมองหลัง ภาพที่เห็นคือลุงสมยังคงนอนนิ่งอยู่บนเบาะหลัง หลับตา เหมือนไม่รู้สึกรู้สาอะไร ลุงครับ ลุงสมครับ ผมเรียกท่านเสียงดัง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา มีเพียงเสียงเพลงจากกล่องดนตรี ที่ยังคงดังแผ่วเบา
ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว พยายามบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร กล่องดนตรีอาจจะเปิดเองก็ได้ หรือว่าลุงสมอาจแค่จะละเมอไปเปิดมันก็ได้ แต่ลึกๆในใจผม รู้ว่ามันไม่ปกติ ผมลดกระจกลงเล็กน้อย เพื่อให้ลมเย็นๆพัดเข้ามา จะได้รู้สึกสดชื่นขึ้นบ้าง ดิว ไม่ต้องกลัวนะ ลุงอยู่ตรงนี้ จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงลุงสมพูดขึ้นมา ผมสะดุ้งสุดตัว ผมมองไปที่กระจกมองหลังอีกครั้ง ลุงสมยังคงนอนนิ่งอยู่บนเบาะหลัง แต่ครั้งนี้ ดวงตาของท่านค่อยๆลืมขึ้น ดวงตาของท่านจ้องมองมาที่ผมผ่านกระจก นิ่งเฉย ไร้อารมณ์ แต่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ลุง ลุงตื่นแล้วเหรอครับ ผมถามเขา เสียงของผมสั่นเล็กน้อย ลุงสมไม่ตอบ ท่านเพียงแค่ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน แต่กลับทำให้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แล้วท่านก็พูดขึ้นอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่ชัดเจน ไป น้องออมรออยู่ ต้องรีบไปหาหลาน ผมพยายามควบคุมสติ และขับรถต่อไป ทุกๆ ครั้งที่มองกระจกหลัง ก็จะเห็นลุงสมยังคงลืมตา แล้วจ้องมองมา บางครั้ง ท่านก็จะพูดขึ้นมาเบาๆ เดียว ขับเร็วอีกนิดนะ ลุงอยากเจอหลาน และเสียงกล่องดนตรี ก็ยังคงดังแผ่วเบาอยู่ตลอดเวลา ผมไม่กล้าที่จะหันไปมองหน้าท่านตรงๆ ผมทำได้เพียงแค่ขับรถไปข้างหน้า ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทั้งกลัว ทั้งสับสน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ผมรู้สึกได้ถึงความรักที่แข็งแกร่งของปู่คนนี้ จนกระทั่ง ผมเริ่มเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนอยู่ไกลๆ ลุงครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ผมบอกท่าน ลุงสมไม่ตอบ ท่านเพียงแค่ยิ้ม แล้วก็ค่อยๆหลับตาลงอีกครั้ง และเสียงเพลงจากกล่องดนตรีก็เงียบลง
ผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก คงจะหลับไปแล้วจริงๆ ผมคิดในใจ ในที่สุด ผมก็ขับรถมาถึงบ้านน้องออม ที่จังหวัดสระแก้ว ผมค่อยๆจอดรถ แล้วหันไปพูดกับท่าน ลุงครับ ลุงสมถึงแล้วนะครับ ผมเห็นท่านยังคงนั่งนิ่ง หลับตาพลิ้ม ผมค่อยๆเอื้อมมือไปเขย่าแขนท่านเบาๆ ลุงครับ ตื่นครับลุง ถึงบ้านน้องออมแล้วครับ ผมลองเขย่าแรงขึ้น และนั่นก็คือตอนที่ผมได้สัมผัสกับความจริง ร่างของลุงสม เย็น ผมช็อก มือของผมที่สัมผัสร่างท่าน ดึงกลับแทบไม่ทัน ผมค่อยๆมองไปที่ใบหน้าของท่าน ใบหน้าของท่านซีด ริมฝีปากคล้ำ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ดวงตาของท่าน ก็ลืมตาโพลงจ้องมองไปยังความว่างเปล่า ผมพูดไม่ออก รีบเปิดประตูและวิ่งลงจากรถ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ลุงสม ลุงสมแก ญาติที่รออยู่ รีบวิ่งกรูเข้ามาที่รถ และเมื่อพวกเขาได้เห็นสภาพของลุงสม เสียงร้องไห้โฮก็ดังขึ้นมาทันที ลูกสาวของลุงสม ซึ่งน่าจะเป็นแม่ของน้องออม เข้ามากอดร่างที่ไร้วิญญาณของพ่อ และร้องไห้จนแทบจะขาดใจ พ่อ พ่อบอกว่าจะมาหาหนู พ่อมาจริงๆด้วย เธอพูดทางน้ำตา ผมยืนอยู่ข้างรถ มองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งกลัว ทั้งสับสน และก็เสียใจ ไม่นาน ตำรวจและหน่วยกู้ภัยก็มาถึงในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบเบื้องต้น แพทย์สันนิษฐานว่า ลุงสมน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง นั่นหมายความว่า ท่านได้เสียชีวิตลงตั้งแต่ตอนที่ผมจอดรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแล้ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทั้งเสียงเพลงจากกล่องดนตรี และคำถามที่ท่านพูดกับผม ดิว ไม่ต้องกลัวนะ ลุงอยู่ตรงนี้ ไป น้องออมรออยู่ ต้องรีบไปหาหลาน ดิว ขับเร็วอีกนิดนะ ลุงอยากเจอหลาน มัน คืออะไร เรื่องแรกคือการทำหน้าที่เป็นผู้ไปส่ง ในการเดินทางครั้งสุดท้าย แต่เรื่องต่อไป คือการกลายเป็นผู้ถูกไล่ในห้องพัก เมื่อเพื่อนร่วมห้องของคุณ ไม่ต้องการให้คุณอยู่ พบกับประสบการณ์ของมิ้น ในแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณมิ้น คุณมิ้นเล่าให้เราฟังว่า ด้วยอาชีพที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการสำรวจทรัพย์สิน มันทำให้ฉันต้องเดินทางไปตามต่างจังหวัดต่างๆ อยู่บ่อยๆ การเดินทางแต่ละครั้งก็ใช่ว่าจะไปเช้าเย็นกลับได้ ส่วนใหญ่ก็ต้องหาที่พักค้างคืน ถ้าเป็นจังหวัดเดิมๆ อำเภอเดิมๆ ฉันก็จะมีโรงแรมประจำที่พักแล้วรู้สึกปลอดภัย แต่ก็มีหลายครั้งที่ฉันเลือกที่พักไม่ได้ เพราะต้องดูหน้างานว่าเสร็จกี่โมง และจะต้องไปต่อที่จุดไหน มันทำให้หลายๆ ครั้ง ฉันต้องหาที่พักแบบหน้างานในโซนนั้นๆ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ฉันต้องเดินทางจากกรุงเทพไปยังจังหวัดราชบุรี และมีงานต่อที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ฉันพยายามจะทำเวลาให้งานที่ราชบุรีจบเร็วๆ เพื่อที่จะได้ขับรถยาวไปนอนที่โรงแรมประจำของฉันที่ประจวบ แต่รอบนี้ มันไม่เป็นไปตามแผน ฉันใช้เวลาอยู่ที่ราชบุรีนานกว่าที่คิด กว่าจะเคลียร์ทุกอย่างจบ ก็ปาเข้าไป3 ทุ่มแล้ว ฉันมองนาฬิกา ถ้าจะขับรถไปประจวบตอนนี้ ต้องมีอีกเกือบ3 ชั่วโมง และฉันก็เหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันแล้วด้วย ฉันเลยตัดสินใจว่า นอนนี่แหละ พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อ ฉันเปิดแอปหาที่พัก แล้วก็เจอโรงแรมแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากที่ฉันอยู่มากนัก รีวิวก็ดูโอเค และราคาก็ไม่แพง ในตอนนั้นฉันไม่ได้คิดอะไร แค่อยากจะได้ที่อาบน้ำและล้มตัวลงนอนเท่านั้น ฉันขับรถไปถึงโรงแรมนั้น ซึ่งดูจากภายนอกก็ไม่ได้แย่อะไร เป็นตึกเก่าๆหน่อย แต่ก็ดูสะอาดตา ฉันได้ห้องพักที่ชั้น3 เมื่อเปิดเข้าไป สภาพภายในห้องก็ดูทั่วไป เตียงนอน ทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง และห้องน้ำ ไม่มีอะไรหรูหรา แต่ก็ดูสะอาด ฉันล็อกประตู และคล้องโซ่ล็อกประตู ในที่สุดจะได้พักผ่อนสักที คืนนั้นกว่าฉันจะได้อาบน้ำก็ปาเข้าไป4 ทุ่มกว่าแล้ว แต่ในตอนที่ฉันกำลังจะอาบน้ำนั่นเอง ฉันก็ได้กลิ่น
มันเป็นกลิ่นอับที่โชยออกมาจากท่อระบายน้ำในห้องน้ำ มันเป็นกลิ่นอับชื้นที่แปลก เหมือนกลิ่นของผ้าขี้ริ้วเก่าๆที่เปียกน้ำ ฉันขมวดคิ้ว เพราะจำได้ว่าตอนที่เข้ามาในห้องครั้งแรก มันไม่มีกลิ่นพวกนี้เลย แต่ฉันก็พยายามจะไม่คิดอะไร อาจจะเป็นกลิ่นที่เพิ่งจะตีขึ้นมาก็ได้ ฉันรีบอาบน้ำ เช็ดตัว เช็ดหัว และเตรียมพร้อมที่จะนอน ฉันปิดไฟในห้อง เหลือเพียงไฟหัวเตียงดวงเล็กๆ และล้มตัวลงนอน ฉันเหนื่อยมากและกำลังจะเคลิ้มหลับ แต่ยังไม่ทันได้หลับดี ฉันก็รู้สึกเหมือนเตียงมันยุบ มันเป็นการยุบตัว เหมือนมีใครบางคนมานั่งอยู่ที่ปลายเตียงของฉัน จากที่กำลังง่วงๆ ตอนนี้ฉันตื่นเต็มตาสองข้างเลย หัวใจของฉันเต้นแรงมาก ฉันไม่กล้าขยับตัว ได้แต่นอนนิ่ง และพยายามจะเพ่งมองผ่านความมืดสลัวในห้อง และฉันก็ได้เห็น มันเป็นเงาของผู้หญิงผมยาว นั่งหันหลังให้ฉันอยู่ที่ปลายเตียง ฉันตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก ฉันรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงทันที ฉันนอนตัวสั่นอยู่ใต้ผ้าห่ม และร้องไห้ออกมาเบาๆว่า อย่า อย่ามาหลอกกันเลยนะ ไปเถอะ ไปเถอะนะ ฉันได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ แต่แล้วฉันก็รู้สึก น้ำหนักที่ปลายเตียงมันหายไป แต่มันกลับมายุบที่ข้างเตียง มันใกล้ฉันมากกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น และได้ยินเสียงลมหายใจที่แหบดังอยู่ที่ข้างหู แล้วฉันก็รู้สึกว่าผ้าห่มของฉันมันกำลังถูกดึง มันกำลังพยายามจะดึงผ้าห่มออกจากตัวฉัน วินาทีนั้นไม่คิดอะไรอีกต่อไปแล้ว ฉันตัดสินใจลุกขึ้น กระโจนออกจากเตียงแล้ววิ่งไปที่ประตูทันที แต่ด้วยความกลัวและความร้อนรน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างแย่ลง ฉันไม่ได้มองที่ประตูเลย สายตาของฉันยังคงจ้องมองไปที่ร่างของผู้หญิงตนนั้น ที่ตอนนี้ค่อยๆลุกขึ้นยืนจากขอบเตียง แล้วหันหน้ามามองฉัน ฉันพยายามจะปลดล็อกประตู แต่ฉันกลับปลดได้แค่ลูกบิด
มันติดโซ่ล็อกประตูที่ฉันเป็นคนคล้องมันไว้เอง ฉันพยายามจะปลดโซ่นั้นออก แต่มือของฉันมันสั่นจนทำอะไรไม่ถูก และร่างของผู้หญิงคนนั้น เธอก็กำลังเดิน ค่อยๆเดินตรงมาหาฉัน ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง และในที่สุด ฉันก็ปลดโซ่นั้นออกได้สำเร็จ
ฉันกระชากประตูเปิดแล้ววิ่งหนีออกมาจากห้องนั้น โดยไม่คิดจะหยิบอะไรออกมาเลย ฉันวิ่งไปที่บันไดแล้ววิ่งลงไปข้างล่าง แต่ในขณะที่กำลังจะถึงบันได ก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมอง แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้อง เธอยืนนิ่ง แล้วจ้องมองมาที่ฉัน แล้วประตูห้องก็ค่อยๆปิดลงช้าๆ ฉันรีบวิ่งไปที่ล็อบบี้ แล้วก็เห็นพี่พนักงานผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งสับประงกอยู่ที่เคาน์เตอร์ วิ่งเข้าไปหาเธอในสภาพที่เหงื่อท่วมตัว แล้วก็ยังคงตัวสั่นไม่หาย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ พี่พนักงานถามด้วยความตกใจ ฉันพูดอะไรไม่ออก ได้แต่มองหน้าเธอแล้วพูดออกไปว่า พี่คะ หนูขอนอนตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ พี่พนักงานมองหน้า แล้วเธอก็คงจะเข้าใจได้ในทันที ได้ค่ะได้ เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาให้นะ คืนนั้นอยากจะย้ายโรงแรมเต็มที แต่อย่างที่บอกไม่ได้หยิบอะไรลงมาเลย ทั้งกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ หรือแม้แต่กุญแจรถ ก็เลยต้องตัดสินใจนอน หรือนั่งรอที่โซฟาตรงล็อบบี้นั้น จนถึงเช้า เมื่อถึงช่วงเช้า หลังจากที่พอจะตั้งสติได้บ้างแล้ว ก็เลยต้องขอให้พี่พนักงานคนเดิม ช่วยใช้กุญแจสำรองขึ้นไปเปิดประตูห้องให้หน่อย พี่คะ ช่วยขึ้นไปเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหม แล้วช่วยดูให้หน่อยว่าในห้องมีใครอยู่หรือเปล่า พี่พนักงานก็ดูจะกล้าๆกลัวๆเพราะว่าก็ได้เล่าให้แกฟังไปบ้างแล้วว่าเจออะไร แต่แกก็ใจดี ยอมขึ้นมาเป็นเพื่อน เมื่อเรามาถึงหน้าประตู พี่พนักงานก็ใช้กุญแจสำรองไขเข้าไป และเมื่อประตูเปิดออก ในห้องนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย แล้วที่น่าขนลุก เตียงนอนที่ฉันเพิ่งจะนอนดิ้นทุรนทุรายไปเมื่อคืน มันกลับตึงเรียบ เหมือนไม่มีใครเคยขึ้นไปนอน ผ้าห่มถูกพับไว้ที่ปลายเตียงอย่างสวยงาม เหมือนกับตอนที่เพิ่งจะเช็คอินเข้ามาไม่ผิด มันเป็นไปได้ยังไง ฉันพึมพำกับตัวเอง
ตอนนั้นขอให้พี่พนักงานช่วยยืนรอเป็นเพื่อนที่หน้าประตู แล้วเปิดประตูทิ้งไว้ ส่วนฉันก็รีบวิ่งเข้าไป คว้ากระเป๋าตังค์โทรศัพท์ และกุญแจรถ แล้วรีบลงมา แล้วขอเช็คเอาท์ออกทันที ฉันไม่ได้ถามพี่พนักงานคนนั้นว่า ห้องนี้มันมีประวัติอะไรไหม หรือคนก่อนหน้านี้เขาเคยเจอบ้างหรือเปล่า ไม่สนใจ แล้วก็ไม่อยากจะรู้อะไรทั้งนั้น รู้แค่ว่าต้องไป วันนั้นฉันขับรถตรงไปยังโรงแรมประจำที่ประจวบทันที แล้วเรื่องราวในคืนนั้น มันก็ได้กลายเป็นบทเรียน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ อย่าหาที่พักแบบกระทันหันในตอนกลางคืน แล้วถ้าหากต้องมาทำงานในโซนนี้อีก ต่อให้ต้องขับรถไกลแค่ไหน หรือค่ำมืดแค่ไหน ก็จะพยายามขับรถไปพ้นจากตรงนั้น แล้วไปพักในโรงแรมที่เคยพัก และรู้สึกปลอดภัยเท่านั้น เพราะไม่รู้เลยว่า ในห้องพักที่ดูธรรมดาธรรมดา ห้องต่อไปที่จะเปิดเข้าไป มันจะมีเจ้าของเก่าที่ยังไม่ยอมย้ายออก นั่งรออยู่อีกหรือเปล่า
และนั่นคือบทสรุปของ EP ที่ 25 ที่ได้พิสูจน์แล้วว่า ในความเงียบสงัดของค่ำคืน มันมักจะมีความจริงบางอย่าง ซ่อนตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าในรถที่คุณขับ หรือในห้องที่คุณนอน คุณแน่ใจแค่ไหน ว่าความเงียบรอบตัวคุณตอนนี้ มันว่างเปล่าจริงๆ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านค่ำคืนแห่งความเงียบนี้มากับเรา ฝากกดติดตามย่ำค่ำย่ำขวัญ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด เมื่อความเงียบเริ่มส่งเสียงอีกครั้ง ขอบคุณครับ